พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสายตา OPHTUS รุ่น Zero ที่มีเลนส์ตัวล่าสุดอย่าง Retina X Amber เรียกว่าเล่นเกมนานแค่ไหนก็ไม่ปวดตาเลยสักนิด และทีเด็ดก็คือขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ใส่พร้อมหูฟังนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บหู เรียกว่าเป็นแว่นที่คิดขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์เพราะขนาด pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังยังเลือกใช้ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใส่โค้ด Necross รับส่วนลด 100 บาท จัดไปดีครับ ถูกขนาดนี้ ถ้าคุณอยากเสพความโหด บอกเลยว่า Victor Creed หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ Sabretooth นั้นเป็นวายร้ายคนหนึ่งที่โหดเหี้ยมมาโดยกำเนิด ในตอนแรกทีมผู้สร้างตั้งใจว่าจะให้วิกเตอร์เนี่ยเป็นศัตรูของไอออนฟิสแต่ด้วยความสามารถและความดิบเถื่อน เขาจึงกลายมาเป็นคู่ปรับของ wolverine และ X-Men ที่แข็งแกร่งและน่าจดจำ และในวันนี้ Super Heroes Profile จะนำคุณผู้ชมมารู้จักกับเขาคนนี้ที่คุณอาจจะได้เห็นแง่มุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน จากครอบครัวชาวบ้านในแคนาดา เชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นตำนานความชั่วร้ายของ Victor Creed นั้นมันเริ่มจากพายแค่ชิ้นเดียวจริงๆ คือวันนั้นเป็นวันเกิดของลูเทอร์ครีดน้องชายของเขาและลูเทอร์ก็ได้พายเป็นของขวัญ พอเจ้าวิกเตอร์เห็นเข้าก็รู้สึกว่าอยากชิมซะเหลือเกิน เขาเลยขอน้องชายว่าขอพี่กัดสักคำได้ปะเนี่ย แต่เจ้าน้องชายก็ดันไม่ยอมทำให้วิกเตอร์เนี่ยกระโจนเข้าใส่กลายเป็นศึกพี่น้องตีกันจริงๆ แล้วเรื่องนี้มันควรจะเป็นแค่การทะเลาะแบบเด็กๆ แต่พอวิกตอเรียแม่ของทั้งคู่เดินเข้ามาดู ภาพที่เธอเห็นก็คือวิกเตอร์ดันใช้เขี้ยวขย้ำลูเทอร์จนถึงแก่ความตาย แถมยังกินพายทั้งที่เลือดยังเลอะปาก แน่นอนว่าการที่ลูกชายคนโตของบ้านจู่ๆก็มีเขี้ยวงอกออกมาเนี่ยมันช่างเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับคนธรรมดา ในยุคที่คำว่า mutant ยังไม่เป็นที่รู้จัก เซบาไดอาผู้เป็นพ่อเนี่ยดันเชื่อสุดหัวใจว่าลูกชายของตนเนี่ยโดนปีศาจเข้าสิง เขาจึงจัดการถอนเขี้ยวของวิกเตอร์ทิ้งแล้วจับไปขังไว้ในห้องใต้ดินจนกว่าปีศาจในร่างของลูกชายจะหายไป วินาทีนั้นไม่มีใครคิดหรอกครับว่าการกระทำของผู้เป็นพ่อเนี่ยจะสร้างปีศาจจริงๆขึ้นมา คือหลังจากที่ถูกล่ามเอาไว้ในห้องใต้ดิน วิกเตอร์ก็พยายามจะขอร้องให้แม่เนี่ยช่วยปล่อยเขา แต่วิกตอเรียกลับไม่กล้าเพราะเธอกลัวสามีจะใช้กำลัง แล้วพอบอกลูกชายไปแบบนั้นวิกเตอร์กลับพูดประโยคที่ทำให้คนเป็นแม่ถึงกับขนหัวลุกว่าแม่ไม่ต้องกลัวพ่อหรอกฮะ แม่น่ะควรจะกลัวผมต่างหาก วันเวลาผ่านไปตลอดเวลาที่ได้สติวิกเตอร์ก็พยายามที่จะกระชากโซ่ตรวนให้ขาดเพื่อตัวเองจะได้เป็นอิสระ แล้ววันหนึ่งความพยายามของเขาก็สำเร็จเมื่อโซ่ที่มือซ้ายถูกกระชากจนหลุดออกพอเป็นอิสระได้ครึ่งหนึ่งวิกเตอร์ก็ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดในการกระชากเพื่อให้แขนขวาเป็นอิสระ แต่ลองเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักที ดังนั้นวิกเตอร์จึงตัดสินใจที่จะใช้เขี้ยวซึ่งงอกขึ้นมาใหม่เนี่ยขย้ำมือขวาตัวเองจนขาดแล้วออกมาจากห้องใต้ดิน พอขึ้นมาพบกับพ่อแม่อีกครั้งคำพูดแรกที่วิกเตอร์พูดกับแม่ของเขาก็คือผมบอกแล้วไงแม่แม่ควรจะเชื่อผมจากนั้นก็ตรงเข้าไปฆ่าพ่อของตัวเองทิ้งทันทีส่วนแม่นั้นถึงดูเหมือนจะถูกฆ่าแต่เธอก็แค่หมดสติไปเท่านั้นเอง ค่ำคืนที่ Victor Creed เป็นอิสระจากครอบครัวเขาเป็นแค่เด็กอายุ 13 ปีเท่านั้นเองและนี่แหละคือค่ำคืนของวายร้ายจอมบ้าเลือดที่จะกลายเป็น Sabretooth ในอนาคตโดยพลังหลักๆที่เขามีในตอนนั้นก็คือเขี้ยวและเล็บรวมถึงพลังฟื้นฟูอย่าง Healing Factor ที่ทำให้มือของวิกเตอร์เนี่ยงอกออกมาเป็นปกติอีกครั้ง ตัวละครอีกสองคนที่มีความเกี่ยวข้องกับวิกเตอร์ก็คือน้องชายและน้องสาวอย่างซาอูลกับคาร่าที่ต้องตกระกำลำบากเพราะวิกเตอร์ฆ่าพ่อทำให้สองคนนี้ต้องไปทำงานที่คณะละครสัตว์จนกระทั่งทั้งคู่ได้พบกับ logan หรือ wolverine ที่ถูกจับมาแสดงในฐานะของโชว์ซึ่งตอนนั้นเนี่ย logan ก็อยู่ในความดูแลของสองคนนี้แต่ไปไปมามาคลาร่าดันเกิดเห็นอกเห็นใจ logan เธอจึงเกลี้ยกล่อมให้ซาอูลช่วยกันพา logan หนีซึ่งซาอูลก็ต้องยอมพี่สาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่พอทั้ง3คนต้องเดินทางระหกระเหินด้วยกันซาอูลกลับพบว่าคาร่าและ logan เนี่ยดันมีใจให้กันทำให้เขาไม่พอใจมากๆซาอูลจึงตัดสินใจขาย logan ให้มิสเตอร์ซินิสเตอร์ทำให้ logan ต้องถูกตามล่าแต่ในที่สุด logan ก็รู้จนได้ว่าซาอูลเนี่ยเป็นต้นเหตุของเรื่องวุ่นวายทั้งหมดเขาจึงฆ่าซาอูลทิ้งทำให้คลาร่าไล่เขาออกไปจากชีวิต เหตุการณ์ตอนนี้ผมเคยเล่าไปแล้วในประวัติของ wolverine แต่เรื่องมันยังมีต่อเพราะจริงๆแล้วความวิปริตของวิกเตอร์ก็คือเขาจะต้องเดินทางมาทรมานซาอูลทุกครั้งในวันเกิดของน้องแต่วันเกิดในปีนี้เนี่ยคลาร่ากลับบอกพี่ชายของเธอว่าซาอูลน่ะตายไปแล้วและได้เป็นอิสระจากการทรมานของวิกเตอร์อย่างแท้จริงทำให้วิกเตอร์รู้สึกโกรธแค้น logan มากๆซึ่งนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ Sabretooth กลายมาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับ wolverine มาจนถึงปัจจุบันส่วนใบหน้าของคลาร่าที่ดูเละเทะแบบนี้ก็มีวิกเตอร์เป็นต้นเหตุเหมือนกันนะครับเพราะในอดีตวิกเตอร์เองก็เคยบังคับให้ซาอูลเนี่ยเลือกว่าจะยอมให้เขาทรมานหรือจะเล่นงานคลาร่าซึ่งแน่นอนว่าซาอูลที่ไม่อยากเจ็บตัวก็ต้องเลือกทำร้ายพี่สาวอย่างไม่มีทางเลือก นั่นแหละครับท่านผู้ชมความบ้าเลือดเกินมนุษย์ของ Victor Creed นั้นทำให้ผมไม่รู้เลยว่าเขาจะสืบสาวหาคนที่ฆ่าซาอูลด้วยเหตุผลอะไรระหว่างแค้นที่น้องชายโดนฆ่าหรือแค้นที่เหยื่ออารมณ์ของเขาถูกทำลาย ถึงแม้คลาร่าจะไม่ยอมบอกว่าเป็นฝีมือของใครแต่สุดท้ายวิกเตอร์ก็ตามเจอว่าเป็นฝีมือของ logan คือกว่าวิกเตอร์จะรู้เนี่ยเวลาก็ผ่านไปสักพักใหญ่ๆจน logan ย้ายหลักแหล่งไปอาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งและใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงที่ชื่อซิลเวอร์ฟ็อกซ์ซึ่งการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่เนี่ยตอนนั้น logan กำลังมีเรื่องต่อยตีกับคนในผับอยู่แล้วเจ้าวิกเตอร์ก็ยื่นมือเข้าไปช่วยแถมทั้งคู่ยังดูคุยกันถูกคออีกต่างหาก ทั้งสองหนุ่มพูดคุยกันจนดึกดื่นซิลเวอร์ฟ็อกซ์จึงตัดสินใจออกมาตามหาสามี และทันทีที่วิกเตอร์เห็นเธอเท่านั้นแหละคำพูดแปลกๆก็ออกมาจากปากของหมอนี่ในทันที
นายก็ระวังเอาไว้หน่อยก็แล้วกันนะ เมียคนสวยคนนี้เนี่ยจะทำให้นายรู้สึกแย่แน่นอนเลยละ
คือตอนที่วิกเตอร์พูดออกมา logan ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่1 เดือนหลังจากนั้นเมื่อวันเกิดของ logan มาถึงซิลเวอร์ฟ็อกซ์ก็ถูกฆ่า เธอทำให้ logan รู้สึกแย่อย่างที่วิกเตอร์พูดจริงๆ แถมคนลงมือยังยืนรออยู่ในที่ที่ทั้งคู่พบกันเป็นครั้งแรก แน่นอนว่าการต่อสู้เริ่มขึ้นแทบจะทันทีที่ logan เห็นหน้าวิกเตอร์ แต่ดูเหมือนว่า logan จะไม่ได้เปรียบเลยแม้แต่น้อย เขาโดนท่อนเหล็กซัดจนลงไปกอง แต่วิกเตอร์ก็ไม่ได้ลงมือฆ่า แถมเวลาหลังจากนี้ทุกๆ ปีเมื่อถึงวันเกิดของ logan victor creed จะมาหาแล้วมากระทืบ logan เสมอ โดยทุกครั้งที่ logan ถูกเล่นงาน ก็แทบไม่มีสักครั้งเลยที่เขาจะเป็นฝ่ายชนะ เรื่องที่เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วพลังของวิกเตอร์นั้นสามารถชะลอความแก่ คือที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเซเบอร์ทูธน่าจะมีอายุเกิน100 ปีเข้าไปแล้ว แต่หลังจากไล่ตามเล่นงาน logan อยู่หลายปี การกระทำเช่นนี้มันก็กลายเป็นแค่ประเพณีไป โดยในเวลาต่อมา victor creed ก็ได้รับเลือกให้เข้าทำงานในหน่วยลับของ CIA ที่รู้จักกันในชื่อทีม X โดยมี logan เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งการทำงานของทั้งคู่ก็ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่ เพราะระหว่างปฏิบัติภารกิจวิกเตอร์มักจะฆ่าผู้บริสุทธิ์จากความกระหายเลือดที่ไม่สามารถควบคุมได้ทำให้มีเหตุต่อยตีกันอยู่เรื่อย victor creed เริ่มใช้ codename Sabretooth ในปี 1968 ตอนที่เขาเป็นนักฆ่ารับจ้างในไซ่ง่อน และหลังจากทีม X ถูกยุบ วิกเตอร์ก็โคจรกลับมาพบกับ logan อีกครั้ง เมื่อ logan รู้ว่ารัฐบาลกำลังมีโครงการล้างสมองเหล่า mutant และนำไปเป็นทาสทำให้ logan รวบรวมกำลังพลเพื่อปลดแอกมนุษย์กลายพันธุ์ คือตอนนั้นนอกจากเขาจะจ้าง Sabretooth แล้วก็ยังมีมนุษย์กลายพันธุ์คนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในช่วงนี้ก็คือฮอลลี่ไบรท์หรือโฮโลมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีความสามารถในการสร้างภาพโฮโลแกรม โดยเส้นเรื่องในช่วงนี้การได้ใกล้ชิดกับฮอลลี่นั้นทำให้วิกเตอร์ตกหลุมรักและอยากจะเป็นชายที่ดีขึ้น แต่โชคไม่ดีที่ศึกสุดท้าย การต่อสู้กับโครงการไคมีราซึ่งเป็น mutant ของรัฐบาลนั้น มันจะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อไวรัส ซึ่งเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพลังในการควบคุมการกระทำของคนอื่นโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือ เมื่อ Sabretooth และ wolverine จัดการกับไวรัสได้แล้ว เจ้าไวรัสที่กำลังจะตายก็ล้างแค้นด้วยการควบคุม Sabretooth ให้เล่นงานฮอลลี่ พอวิกเตอร์รู้ตัวเขาก็ร้องให้ wolverine เนี่ยช่วยหยุดเขาที แต่จังหวะนั้นทั้งความตกใจทั้งระยะห่างของทั้งคู่ทำให้ wolverine ไม่สามารถจะห้ามวิกเตอร์ได้ทันทำให้กรงเล็บของ Sabretooth นั้นกระซวกเข้าที่กลางหลังของฮอลลี่ในทันที ขณะที่ฮอลลี่ได้รับบาดเจ็บสาหัส วิกเตอร์ก็โทษว่าความผิดนี้เป็นของ logan ที่ห้ามเขาไม่ทัน และเรื่องยิ่งเศร้าไปอีกที่ระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล ฮอลลี่ได้ทำให้วิกเตอร์เห็นภาพชีวิตที่มีความสุขหากทั้งคู่ได้ใช้ร่วมกัน เพราะตอนนั้นเนี่ยมันไม่ทันซะแล้ว บาดแผลของฮอลลี่รุนแรงและสาหัสมาก จนเธอรู้ว่าต่อให้ไปถึงโรงพยาบาลเธอก็ไม่รอดดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะทำให้วิกเตอร์เห็นภาพดีๆก่อนที่วาระสุดท้ายของเธอจะมาถึง เพราะถึงเธอจะไม่อยู่ แต่ฮอลลี่ก็ยังอยากให้วิกเตอร์ใช้ชีวิตในเส้นทางที่ดี ทว่าผลลัพธ์นั้นกลับตรงกันข้ามไปเลย เพราะสุดท้ายเซเบอร์ทูธก็เกลียด wolverine เข้าไส้ แถมยังเลือกเดินบนเส้นทางของมหาวายร้ายมาจนถึงปัจจุบัน โชคชะตาของ Sabretooth นั้นมักจะเล่นตลกกับเขาอยู่บ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นในอดีตวิกเตอร์เคยร่วมงานกับสายลับชาวเยอรมันอย่างเลซี่ซอเบอร์ ซึ่งความสนิทของทั้งคู่นั้นทำให้เกิดสัมพันธ์สวาทขึ้น ตอนนั้นสิ่งที่คริสไม่รู้มีอยู่2อย่างคือ 1. เลนี่คือมิสทีคที่ปลอมตัวมา และ 2. หลังจากที่ทั้งคู่แยกทางกัน มิสทีคก็ได้กำเนิดเด็กทารกหนึ่งคนขึ้นมาคือเกรดอนครีด เวลาผ่านไป Victor Creed ก็รู้สึกทนทุกข์ทรมานกับความกระหายเลือดที่ควบคุมไม่ได้ เขาจึงจ้างเบอร์ดี้ mutant สายพลังจิตให้มาเป็นคู่หูเพื่อคอยควบคุมสัญชาตญาณสัตว์ป่าในตัวทำให้วิกเตอร์รู้สึกสงบขึ้น และพยายามจะสร้างองค์กรอาชญากรรมที่แข็งแกร่ง แต่ระหว่างนั้น Sabretooth ก็ถูกโจมตีโดยใครบางคนทำให้วิกเตอร์และเบอร์ดี้ต้องร่วมมือกันหาตัวศัตรูทว่าปลายทางที่นำพวกเขาไปถึงล้วนเป็นโศกนาฏกรรมที่รออยู่ เพราะสุดท้ายเบอร์ดี้ก็ถูกศัตรูสังหาร และศัตรูคนนั้นก็คือเกรดอนลูกชายของวิกเตอร์ ซึ่งเหตุผลที่เขาจ้องเล่นงานพ่อของตัวเองก็เพราะว่าเกรดอนเนี่ยตอนเด็กๆเขาถูกทิ้งโดยพ่อและแม่ที่เป็น mutant ทำให้เขาเกลียดพวกมนุษย์กลายพันธุ์แบบสุดๆและพอวิกเตอร์รู้ว่าเป็นฝีมือของลูกชายเขาก็เลือกที่จะไม่ฆ่า ส่วนฝั่งเกรดอนเองหลังจากที่เล่นงานพ่อไม่สำเร็จ เขาก็ไต่เต้าจนมีตำแหน่งทางการเมือง และพยายามจะเดินหน้าต่อต้านสิทธิของพวกมนุษย์กลายพันธุ์ ถึงเขาจะไม่มีพลังกลายพันธุ์เหมือนพ่อและแม่ แต่ก็แสบน่าดูเลยไหมล่ะ แต่สุดท้ายด้วยความที่เขาต่อต้าน mutant มากเกินไป เกรดอนก็พบจุดจบเพราะถูกมิสทิกอีกจักรวาลหนึ่งยิงจนเสียชีวิต บทบาทช่วงแรกใน comic นั้น Sabretooth อาศัยเพียงเขี้ยวและกรงเล็บแบบเดิมๆในการต่อสู้ ซึ่งแค่นั้น Sabretooth ก็เป็นเครื่องจักรสังหารที่อันตรายมากๆอยู่แล้ว แต่ในที่สุดเขาก็ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่เพราะถูก Weapon X เนี่ยจับตัวไปเคลือบกระดูกด้วยอะดาแมนเทียม แถมยังถูกบังคับให้ทำงานเพื่อองค์กร การจับตัวอันตรายอย่าง Sabretooth มาใช้งานเนี่ยเรียกว่าเป็นความประมาทอย่างมาก เพราะเห็นคลุ้มคลั่งแบบนี้เนี่ยแต่วิกเตอร์ก็ไม่ใช่คนโง่เพราะในเวลาต่อมาเจ้าหมอนี่ก็พยายามรวบรวมไฟล์ข้อมูลที่สำคัญของ Weapon X เพื่อเอาไปขายให้ประเทศต่างๆที่ต้องการสร้างกองทัพมนุษย์กลายพันธุ์ของตัวเอง แล้วก็จัดการถล่ม Weapon X เพื่อหลบหนีออกมาทำอาชีพอิสระอย่างทหารรับจ้างอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่โลดแล่นในฐานะวายร้ายอยู่นาน วันหนึ่งชีวิตของ Victor Creed ก็ได้พบกับจุดเปลี่ยนในชีวิต เมื่อโลกได้ให้กำเนิดวายร้ายที่ชื่อ Red Onslaught ขึ้นมาเซเบอร์ทูธเป็นหนึ่งในจอมวายร้ายที่เข้าร่วมศึกในครั้งนี้อย่างไม่เต็มใจนัก แต่ที่ต้องมาช่วยก็เพราะแมกนีโตเนี่ยบอกว่าถ้าปล่อยให้ Red Onslaught เป็นฝ่ายชนะ มันไม่ใช่แค่ฮีโร่หรอกที่ซวย เพราะพวกตัวร้ายเองก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย แต่อย่างที่รู้กันว่าสุดท้ายด็อกเตอร์ดูมและสกาเลตวิชเนี่ยได้ใช้เวทผกผันทำให้คนดีกลายเป็นคนชั่ว และคนชั่วกลายเป็นคนดี วิกเตอร์ก็เลยกลายเป็นเทพบุตรไปเลย ซึ่งในศึกครั้งนั้นเซเบอร์ทูธได้กลับใจหันมาช่วยพวกฮีโร่ต่อสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายพอด็อกเตอร์ดูมกับสกาเลตวิชไล่เวทผกผันอีกครั้งหนึ่งเซเบอร์ทูธดันไม่กลับไปชั่วเหมือนเดิมเพราะเขาดันอยู่หลังไอออนแมนที่เปิด barrier กันเวทอยู่นั่นเอง หลังจากที่ทุกอย่างจบลง Victor Creed ก็ได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วยอมถูกขังเพื่อชดเชยความผิดในอาชญากรรมที่เขาเคยก่อเอาไว้ และในระหว่างที่อยู่ในนั้นเขาก็ตั้งใจว่าพอออกมาแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นฮีโร่เหมือนที่ wolverine เคยเป็น เมื่อพ้นโทษออกมา Sabretooth ก็กลายเป็นหนึ่งในทีมฮีโร่ อย่างตอนอยู่ในทีม Avenger Unity Division วิกเตอร์ก็เป็นคนที่ช่วยพวกพ้องต่อสู้กับ High Evolutionary และตามหา Scarlet Witch กับ Quicksilver ที่หายไปใน Counter Earth นอกจากนี้เขายังช่วย Avenger รับมือกับ Ultron เพราะเล็บอดามันเทียมของเขานั้นเป็นกำลังที่สำคัญอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไป Sabretooth เข้ามาอยู่ในทีม X-Men ของแมกนีโตและคอยต่อสู้เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ Mutant จากโรค Mpox ที่เกิดจากหมอกเทอริเจน โดยหลังจากที่ผ่านการต่อสู้มามากมาย เวทผกผันก็ค่อยๆเสื่อมลงจนความรู้สึกกระหายเลือดของวิกเตอร์กลับมาจนเขาไม่สนใจอะไรนอกจากการฆ่า ซึ่งก็มีบางช่วงที่เขาเคยคิดเล่นๆว่าเขาอยากจะฆ่าเพื่อนร่วมทีมทิ้งให้หมดซะด้วยซ้ำแต่วิกเตอร์กลับเอาชนะความกระหายเลือดเพราะไม่อยากจะกลับไปเป็นจอมวายร้ายแบบเดิมอีกแล้ว และเขาก็ทำได้สำเร็จ ในเวลาต่อมา โอแมน logan ได้ยกตำแหน่งหัวหน้าทีม Weapon X ให้กับ Sabretooth เพราะตอนนั้น logan อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะนำทีมได้ และศึกที่หนักที่สุดสำหรับวิกเตอร์ก็คือการต่อสู้กับวิลเลียมสไตรเกอร์อดีตเจ้าหน้าที่ของ Weapon X ที่หันไปเป็นศัตรูกับมนุษย์กลายพันธุ์ คือตอนนั้นวิลเลียมเนี่ยถูกดัดแปลงให้เป็นไซบอร์กที่มีชิ้นส่วนของอดามันเทียม นอกจากนี้เขายังร่วมมือกับเมนทัลโล Mutant สายพลังจิตที่สามารถควบคุมคนอื่นพวกเขาก่อตั้งคริสตจักรแห่งศักยภาพมนุษย์ขึ้นมาและเริ่มควบคุมมนุษย์กลายพันธุ์ให้มาเป็นกำลังรบ รวมถึงหาสาวกได้มากมาย แถมตอนนั้นสไตรเกอร์ยังใช้ศาสตร์มืดและเวทมนต์เพื่อทำสัญญากับซาตานอีกต่างหาก โมเน่ซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าของวิกเตอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเมนทัลโลควบคุม เธอจึงกลายเป็นเหยื่อล่อให้ Sabretooth และ X-Force เข้ามาติดกับ ซึ่งการต่อสู้เพื่อทลายคริสตจักรแห่งศักยภาพมนุษย์นั้น ถึงแม้จะต้องรบกับมนุษย์กลายพันธุ์ที่ถูกควบคุม แต่สุดท้ายพวกเขาก็จัดการกับเมนทัลโลและปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระ ส่วนสไตรเกอร์ที่เป็นโต้โผใหญ่ขององค์กรก็ถูกรุมกินโต๊ะจนดับอนาถ เรื่องที่เหนือความคาดหมายของ X-Force ก็คือเจ้าวิลเลียมตัวแสบเนี่ยได้ทำสัญญากับซาตานเอาไว้ว่าถ้ามีคนสังเวยเลือดให้มากพอเขาก็จะสามารถคืนชีพกลับมาได้อีกครั้งดังนั้นการจะปล่อยให้ศัตรูของเผ่าพันธุ์ Mutant กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยมันคงจะไม่ดีแน่ๆเซเบอร์ทูธและผองเพื่อนจึงคิดจะเดินทางไปยังนรกเพื่อทำลายวิญญาณของสไตรเกอร์ให้สิ้นซากแต่คนเป็นๆจะเดินทางไปยังนรกได้ยังไงกันเล่า ที่พึ่งเดียวที่มิสทีคิดออกในตอนนั้นก็คือพวกเขาต้องไปขอร้องอาซาเซลให้ช่วยพาทุกคนไปแต่ตอนแรกอาซาเซลก็ไม่ยอมช่วยด้วยเหตุผลที่ว่าฉันจะไม่ช่วยผู้ชายคนที่เธอมีลูกกับมันเด็ดขาดนะมิสทีคคือต้องย้ำกันอีกทีว่ามิสทีคเนี่ยเป็นแม่ของเกรดอนลูกของวิกเตอร์และเป็นแม่ของไนท์ครอลเลอร์ลูกของอาซาเซลด้วยทำให้อาซาเซลรู้สึกเหม็นขี้หน้าเซเบอร์ทูธแต่เอาจริงๆเจมิสทีคเนี่ยด้วยความที่เธออายุยืนและเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้หลากหลายรูปแบบทำให้เธอมีทั้งลูกจริงและลูกบุญธรรมรวมๆกันถึง6คนเลยทีเดียว เมื่อมิสทีคเริ่มพูดเกลี้ยกล่อมอาซาเซลก็ยอมที่จะช่วยและทันทีที่ไปถึงนรก Victor Creed ก็ได้พบกับวิญญาณของเกรดอนอยู่ที่นั่นซึ่งพอได้พบกับลูกชายวิกเตอร์ก็คิดจะช่วยให้ลูกกลับมามีชีวิตแม้มิสทีคจะคัดค้านก็ตามนี่เป็นหนึ่งในหลายๆครั้งที่แสดงให้เห็นว่าจอมบ้าเลือดอย่าง Sabretooth นั้นรักลูกมากกว่าที่คิดเพราะตอนที่เกรดอนฆ่าเบอร์ดี้ตายเนี่ยเขาก็ไม่ยอมฆ่าลูกของตัวเองแถมในเวลาต่อมาเกรดอนยังคิดจะฆ่าทั้งพ่อและแม่วิกเตอร์ก็ยังคิดจะช่วยลูกอีกทว่าระหว่างที่ X-Force เนี่ยพากันไปยังนรกบนโลกมนุษย์นั้นเจ้าเมนเทโลก็ได้เริ่มพิธีคืนชีพให้แก่วิลเลียมโดยให้สาวกของคริสตจักรเนี่ยสละชีพให้แก่ซาตานเพื่อนำศาสดาของพวกตนกลับคืนมาดังนั้นคนอื่นยกเว้นวิกเตอร์จึงต้องกลับมาที่โลกเพื่อหยุดพิธีดังกล่าวแต่ทุกคนดันเสียท่าให้กับเมนเทโลกันหมดเพราะสมาชิกทีม X-Force ไม่มีใครมีภูมิต้านทานพลังจิตเลยแม้แต่คนเดียว อีกด้านหนึ่งเซเบอร์ทูธที่กำลังซัดกับสไตรเกอร์ในร่างปีศาจอยู่ในนรกก็มองเห็นพวกพ้องของตนกำลังจะกลายเป็นเครื่องสังเวยเขาจึงขอให้อาซาเซลพากลับไปที่โลกเพื่อหยุดเมนทาโลและเหล่าสาวกโดยในการต่อสู้นั้นเมนทาโลได้ใช้พลังจิตเข้าจู่โจมซึ่งนั่นก็เป็นจุดอ่อนของ Sabretooth ไม่ต่างกับคนอื่นๆแต่ในตอนนั้นเองวิกเตอร์ก็ได้บอกกับเมนทาโลว่า
ถ้าจิตใจของข้าคือจุดอ่อนแล้วก็งั้นข้ายอมแพ้ก็ได้
และในที่สุดสัญชาตญาณสัตว์ป่าคลั่งที่วิกเตอร์สะกดเอาไว้ก็กลับมามีอิทธิพลเหนือจิตใจของเขาอีกครั้งทำให้วิกเตอร์สามารถหยุดเหล่าสาวกเอาไว้ได้ทันก่อนที่เพื่อนของเขาจะถูกสังเวยซึ่งจังหวะที่ทุกคนกำลังโล่งอกเมนทาโลกลับขโมยปืนของโดมิโนและกระหน่ำยิงจนร่างของวิกเตอร์กลายเป็นเครื่องสังเวยซะเอง หลังจากที่ร่างของ Sabretooth ถูกหั่นจนเป็นชิ้นๆวิญญาณของเขาก็กลับไปยังนรกอีกครั้งนรกที่วิลเลียมสไตรเกอร์กำลังจะฟื้นคืนชีพเพราะพลังของซาตานแต่ระหว่างที่วิญญาณของทั้งคู่สวนกันกลางอากาศกรงเล็บของ Victor Creed ก็สะบั้นศีรษะของวิลเลียมจนขาดกระเด็นปิดโอกาสคืนชีพของจอมวายร้ายไปอย่างถาวร แม้สุดท้ายวิลเลียมสไตรเกอร์จะไม่ได้คืนชีพอย่างที่ตั้งใจ แต่ผลของการเซ่นสังเวยก็ยังอยู่ และคนที่วิกเตอร์เลือกให้กลับมามีชีวิตก็คือเกรดอนลูกชายของเขา ซึ่งประโยคสุดท้ายที่เขาพูดกับลูกชายก็คือ
ถ้าพ่อต้องเสียสละตัวเองแล้วก็พ่อจะขอทำมันเพื่อลูก เกรดอนลูกพ่อ
ด้วยชีวิตในวัยเด็กที่ถูกพ่อตัวเองทารุณกรรม Victor Creed กลับกลายเป็นพ่อที่รักลูกมากกว่าใคร นี่อาจจะเป็นการชดเชยให้พ่อของเขา หรืออาจจะไม่อยากทำอะไรซ้ำรอยพ่อของตัวเองก็สุดจะรู้ได้ แต่นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของจอมคลั่งอย่างเซเบอร์ทูธที่ซาบซึ้งกินใจซะเหลือเกิน เมื่อเกรดอนกลับสู่โลกมนุษย์แล้ววิญญาณของวิกเตอร์ที่อยู่ในนรกก็กลับไปเป็นมนุษย์บ้าเลือดอีกครั้งหนึ่ง เพราะจิตใจที่ข่มสัญชาตญาณได้ถูกเมนทัลโลทำลายลงพออาซาเซลได้เห็นแบบนี้ก็รู้สึกอยากจะแกล้งชายที่ตัวเองเหม็นขี้หน้า คือถ้าจะช่วยก็ช่วยได้แหละ แต่เขาก็ไม่ยอมช่วย แถมยังเปิดประตูมิติเพื่อปล่อยให้ Sabretooth กลับมาสู่โลกมนุษย์ภายในป่าลึก นี่แหละครับคือเรื่องราวที่ทำให้ Victor Creed เนี่ยกลับมาเป็นจอมวายร้ายอีกครั้งหนึ่ง ในเวลาต่อมา ดาร์กเอลฟ์มาเลคิดได้รวบรวมกองทัพเพื่อลุกราน10อาณาจักร Victor Creed ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะพันธมิตรของมาเลคิดโดยหวังว่าถ้ายึดครองโลกได้สำเร็จเนี่ยเขาก็จะได้ส่วนแบ่งในการปกครองดินแดน แต่สุดท้ายเป้าหมายก็ไปไม่ถึงฝั่ง เพราะในการต่อสู้นั้น นอกจากเขาจะพ่ายแพ้ให้แก่วูฟส์เบนแล้ว วิกเตอร์ยังถูกแมจิกตัดศีรษะและเตะทิ้งไปในมิติลิมโบ เรียกว่าเป็นความตายที่น่าอนาถสุดๆไปเลย ในเวลาต่อมาเมื่อ Professor X ได้สร้างประเทศของมนุษย์กลายพันธุ์อย่างคราคัว Sabretooth ก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่และร่วมกับมิสทีกและโทสปฏิบัติภารกิจตามที่เซเวียร้องขอ แต่สุดท้ายด้วยความคลุ้มคลั่งที่ติดตัวมา Sabretooth ได้ทำการละเมิดกฎหมายของมนุษย์กลายพันธุ์นั่นก็คือการฆ่าคนทำให้ครีดถูกตัดสินให้โดนจองจำอยู่ใต้พื้นของคราคัวและไม่รู้ว่าจะได้รับอิสระเมื่อไหร่ ก็เอาใจช่วยให้ Sabretooth ได้กลับมาโลดแล่นใน comic เร็วๆก็แล้วกันนะครับ เพราะถึงแม้เขาจะเป็นตัวอันตราย แต่ความเท่และความเถื่อนของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผมชอบเอามากๆ แถมเขายังเป็นคู่ที่ฟัดกับ wolverine ได้ดุเดือดและสูสีอีกด้วย วันนี้ผมก็ขอจบเรื่องราวของ Sabretooth เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ